ซึ่งวันนี้นะครับผมจะทำแบบไฟลุกเลยนะครับ ทุกคนเคยเห็นไหมที่เขาทำกันที่เยาวราชอะเอาละครับผม 3 2 1สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ฮะ ทางนี้เหรอเอ้ย สวัสดีครับ <laughs> มุกอะไรครับเนี่ยสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับเพจครัวหยังแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูผัดผักบุ้งไฟแดง on blue the sky เอ้ยไม่ใช่ดิผัดผักบุ้งไฟแดงผัดผักบุ้งมหานคร ผัดผักบุ้งไฟแดงมหานคร on the sky blue นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเป็นเมนูที่ใครๆหลายคนก็ต้องเคยทำหรือว่าเคยกินแน่ๆครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะทำแบบไฟลุกเลยนะครับ ทุกคนเคยเห็นไหมที่เขาทำกันที่เยาวราชอ่ะนั่นแหละครับผมจะทำประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการโยนให้มัน โยนแบบโยนผักบุ้งอะจากกระทะอันนี้นะฮะให้มันลอยฟู ตกมาใส่จานอันนี้ปุ๊บ ปุ๊บ อย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์เฮ้ยไม่ใช่ดิพามเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ วัตถุดิบนะครับก็จะมีเป็นน้ำปลานะครับเต้าเจี้ยวนะครับอันนี้จะเป็นซอสหอยนางรมนะครับน้ำมันพืชนะครับผงชูรสน้ำตาลแล้วก็อันนี้กระเทียมนะครับอันนี้ตำมาแล้วนะครับผมแล้วก็ตามด้วยพริกแดงนะครับอันนี้หั่นเฉียงมานะฮะแล้วก็น้ำเปล่านิดหน่อยนะครับอันนี้น้ำเปล่าเราเตรียมมานะเพื่อความสบายใจของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็ผักบุ้งนะนั่นเองนะครับผมสามารถหาซื้อได้ตามตลาดนัด สามารถหาซื้อได้ตามตลาดนัดเลยนะครับคุณผู้ชมครับไปดูกันนะฮะวิธีการทำโอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกเลยนะครับเราต้องจุดไฟตั้งกระทะไว้นะครับเพื่อที่มันจะได้ร้อนนะฮะขออนุญาตเปิดแก๊สนะฮะ ขออนุญาตใส่น้ำมันพืชนะครับใส่ลงไปให้พอดีนะฮะเอาที่คิดว่ามันโอเคกับผัดผักบุ้งของเราครับแล้วก็ทำให้น้ำมันมันทั่วถึงกระทะนะครับผมมาดูวิธีการทำนะครับนี่นะฮะจานเปล่านะครับให้หยิบผักบุ้งขึ้นมานะครับหยิบมา นี่นะฮะผักบุ้งแล้วก็เราใส่กระเทียมลงไปนะครับใส่ลงไปเลยนะฮะอุ้ยเชี่ย ไม้ตก ตามด้วยพริกนะฮะ อันนี้เราใส่เยอะเลยโอเคใส่กระเทียมนิดนึงนะฮะหลังจากนั้นก็ตามด้วยเต้าเจี้ยวนะครับ เต้าเจี้ยวนะครับใส่ไปนิดหน่อยนะครับผมมันเค็มครับแน่คำพูดนี้คุ้นๆปะล่ะผมไปดูจากครัวลุงเด่นมาจากนั้นก็น้ำปลานิดหน่อยนะฮะนิดหน่อยจริงๆนะครับน้ำปลานี้นะฮะนิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปโอเคพอนะฮะตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับใส่ลงไปนะครับ ผงนัวนะครับผมผงชูรสนั่นเองนะฮะออกยากเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ โอ้ โอ้ นี่อันนี้น้ำตาลนะฮะอันนี้ไม่ได้กะปริมาณนะครับผมตามใจเราเลยฮะจากนั้นนะครับก็ให้เราใส่น้ำไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ทำละไปเลิก โอเคเราจะเติมน้ำนะครับ ให้มันชุ่มแบบทั่วผมว่าผักมันน้อยไปว่ะนี่เราจะเพิ่มเข้าไปเดี๋ยวมันจะไม่พอกินนะครับโอเคใส่เยอะๆนะฮะกินโอ้โหเยอะมากเลยครับบ้านผมนี่มีโอ้ยล้างมือทำไมเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยไม่ใช่ผมจะทำให้มันอันนี้ไงคุณผู้ชมครับเราต้องทำให้ผักบุ้งของเรามีน้ำนิดหน่อยนะครับนี่เพื่อที่มันจะได้มีไฟนะฮะเป็นคนมีไฟนั่นเองนะครับนี่ครับทุกคนมาดูนี่นะครับมันจะประมาณนี้นะฮะทำให้แบบมีน้ำออกมาเห็นไหมมีน้ำเวลาเราใส่ไฟแดงมันจะพุ่งนะฮะก็ตอนนี้นะครับก็รอให้กระทะของเรามันเดือดนะครับทุกคนคิดดูสิครับเราสามารถทำให้ไฟแบบได้ขนาดนี้ครับมันเท่แค่ไหนล่ะครับผมเดี๋ยวมารอดูกันนะครับผมจะทำให้ดูนะครับว่าเนี่ยผักบุ้งไฟแดงที่แบบไฟเยอะๆเขาทำกันยังไงไปรอดูกัน
A few moments later.
ณเวลาต่อนนี้ไปจะเป็นการทำผัดผักบุ้งไฟแดงมหานครนคร On Blue the Sky รอรับชมได้เลยนะครับว่าไฟแดงของเรามันจะลุก ตอนนี้ผมรู้สึกว่ากระทะของเราจะได้ที่แล้วนะครับทุกคนจับตาดูผมไว้นะครับผม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับมันมีใบไม้ตกมาใส่นะฮะ ทุกคนจับตาผมดูไว้เอ้ยไม่ใช่ทุกคนจับดูผมไว้เอ้ยไม่ใช่ทุกคนจับตาดูผมไว้ดีๆนะครับเราจะมานับถอยหลังไปพร้อมกันต้องบอกก่อนนะครับว่าทีมของเรามี security นะครับมีทั้งรถดับเพลิงกู้ภัยรออยู่ข้างหลังแล้วนะครับผมพี่ครับเดี๋ยวถ้าไฟไหม้พี่ช่วยจัดการให้ตรงนี้ด้วยนะครับครับพี่กู้ภัยโอเคฮะนะครับพี่ผมโอเคฮะผมไม่เป็นไรแน่นอนฮะอะไรของกูเนี่ยนายก็ไม่ห้ามเราเลยนะ <laughs> 3 2เอาจริงๆแล้วเนี่ย1อันนี้ผมต้องบอกนะครับว่าผมไม่เคยทำเลยนะครับเอาละ3 2ผมต้องบอกกันนะครับว่าอันเนี้ยผมแบบทำครั้งแรกมากๆเลย
เดี๋ยวแก๊สหมด
<laughs> เอาละครับผม3 2 1ซึ่งวันนี้นะครับผมจะทำแบบไฟลุกเลยนะครับทุกคนเคยเห็นไหมที่เขาทำกันที่เยาวราชอะ
โหยหาความรักความเมตตา
อะไรกันครับเนี่ย นี่คืออะไรครับทุกคนครับภาพที่ผมฝันไว้ครับมันไปอยู่ไหนหมดแล้ว ที่ไฟมัน แล้วนี่คืออะไรครับเนี่ย What the fuck เฮ้ยผมว่าแก๊สหมดหรือเปล่าวะทุกคนครับผมว่ามันไม่ใช่นะฮะ
A few moments later.
เอาละครับคุณผู้ชมนับต่อจากนี้ไปจะเป็นการโยนผักบุ้งนะครับลงจานให้ลงจานนะครับโดยเราจะมีจานวางไว้ตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมหันไปดู เห็นไหมฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะทำการโยนผักบุ้งนะครับ โดยวิธีการอย่างนี้นะโยนไปเลยฮะแล้วก็มันต้องตกไปลงที่จานแน่นอนนะครับ ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่การเอาของกินมาทำทิ้งทำขว้างนะครับผมแค่จะมาสาธิตวิธีการโยนให้ทุกคนได้ดูนะครับว่ามันโยนยังไงวิธีการโยนมันจะโยนเข้าหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับนับไปพร้อมกันนะครับมันไม่ติดหลังคาไม่ติดรถก็ลงจานนี่นะครับ
Very good เสร็จแล้ว